พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญให้กำลังใจกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญตำรวจท่องเที่ยวสถานีหนึ่งกองกำกับการสามกองบังคับการสามที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีความห่วงใยข้าราชการตำรวจในท้องที่นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรับใช้ประชาชนจึงได้มีคำสั่งและมอบหมายให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรมามอบขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการรวมทั้งการมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับข้าราชการตำรวจเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้นะครับผู้ช่วยผบตรยังได้เน้นย้ำให้ตำรวจทุกนายพร้อมที่จะดูแลรับใช้ประชาชนให้เลิกอบายมุขทุกชนิดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนและให้ผู้บังคับบัญชาสอดส่องดูแลสุขภาพและสุขภาพจิตของลูกน้องให้ห่างไกลจากภาวะโรคซึมเศร้าอีกด้วยนะครับพร้อมทั้งได้ปลูกต้นรวงผึ้งให้เป็นสิริมงคลแก่กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามอีกด้วยครับ